Draft ครับหน้าแบนฮีโร่ครับในเกมที่2 Entry
อืมครับ
First บ้างนะครับสลับกันนะครับเป็นอยู่ในฝั่ง blue side ครับส่วน red side เป็นในฝั่งของกาญจนบุรีครับ
อื้อฮือจูซินครับโดนตัดออกไปก่อนครับทางด้านของฝั่ง NT ครับ โอ้โฮและแน่นอนครับว่า ไม้เท้าของเราไม่ปล่อยให้จูซินออกไปเป็นตัวแรกแน่นอนครับเพราะว่ามี CC ที่จุกจิกเนาะแล้วก็สามารถมี skill ที่สามารถเช็คพุ่มไม่ว่าจะเป็นเช็คป่าต่างๆนานาครับผมที่ดักอยู่ในบริเวณเต่าหลอดหรืออะไรที่เป็นความอันตรายต่อเพื่อนนี่ก็สามารถที่จะเช็คให้ได้ครับผมและตัดไปทางด้านของจูซินครับทางด้านของกาญจนบุรีอีสปอร์ตครับ
Nice try ตอนนี้นำอยู่หนึ่งเกมต้องดับดีๆแล้วครับแล้วแบนทั้งกรอกครับในส่วนของกรอกและจูซินออกไปครับในฝั่งของการก็ยืนชินนะอย่างที่น้องเอเทนบอกไปแต่เกมนี้น่าจะได้เห็นการเดินเกมที่เข้มข้นมากขึ้นนะครับในฝั่ง
ครับ ครับ
blue side เป็น NT Red side เป็นกาญจนบุรีกองเชียร์นะอย่าแผ่วคอมเมนต์กันเข้ามาได้เดี๋ยวน้องๆที่ดูอยู่หน้าไลฟ์กดไลค์กดแชร์ใส่แฮชแท็กให้พร้อมพร้อมลุ้นรับนะครับ ตั๋วหนังด้วยอย่าลืมแท็กเพื่อนอีก2 คนแล้วก็คนที่ดูอยู่หน้าไลฟ์นะตอนนี้ก็เชียร์กันไปใครที่
อา อืมครับ อืมครับ
เชียร์กาญจนบุรีก็พิมพ์การมาใครที่เชียร์ NT ก็พิมพ์มาและที่ถืออยู่นี่ก็จะเป็นฟิตเวย์นะครับก็กินแล้วแข็งแรงอย่างแน่นอนนะครับโอ้โหนี่สำหรับคนที่ออกกำลังกายนะ
ครับ ครับ อาครับผม ใช่ครับ
collab บากิด้วย
ก็ เออครับและแน่นอนครับว่าถ้าจะดูหนังก็ไปดูได้ที่ Major Cineplex นั่นเองครับอื้อฮือแน่นอนครับว่าเขาใจดีมากๆครับผมแจก กิจกรรมแจกตั๋วหนังให้ไปดูกันได้ฟรีๆเลยครับผมนะก็อย่าลืมเล่นกิจกรรมออนไลน์ของเรากันด้วยครับผมนะแล้วก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์กันสักเล็กน้อยครับผมในเรื่องของกิจกรรมวันออฟไลน์ก็มีเช่นกันครับผมในวันที่26พฤศจิกายนนะครับผมถ้าใครมาครับผมก็เจอกันได้ที่มหาวิทยาลัยศรีปทุมนะครับผมชั้น11โซน A นะครับผมนะอืม
มีขนม แจกไหมขนมอะไรนะโกแก่
โอเคครับมีแน่นอนครับพี่ชาย
ฮะ
เออครับ
นี่ครับกาญจนบุรีครับ กาญจนบุรี100ครับเอาวะคอมเมนต์เนี่ยกาญจนบุรีดิบ้าครับ
ครับ
นี่หน้าไลฟ์ก็บอกว่า NT เดี๋ยวหนึ่งเกมเพื่อปิดเกมเดี๋ยวดูจะปิดได้ไหมกองเชียร์อย่าลืมคอมเมนต์กดแชร์ออกไปใส่แฮชแท็กเชียร์เพื่อนเราด้วยเผลอๆนี่คุณอาจจะได้ตัวหนังนะอย่าลืมทำตามกิจกรรมที่ทางผู้จัดนะครับได้แจ้งไว้ด้วยแล้วตอนนี้เกมที่2
เอาครับผม อืมครับ
Night Try 1เกมเพื่อที่จะปิดเกมกาญจนบุรีส่วนกาญจนบุรีเสมอมานี่ยาวกันแน่นอนโบรสามเห็นแล้วแบนในส่วนของคาริอาครับแบน
อื้อฮือ
ขอไปเนี่ยเลือกมาเป็นคาริอาแล้วก็ลาเซลอสครับ
โอ้โฮมาแล้วครับผม อืมยูเรนัส ไม่ค่อยได้เห็นเหมือนกันนะครับผมในการแข่งขันในตั้งแต่ The Legend of Colosseum ที่จัดมาครับ แต่แน่นอนว่าเราจะได้เห็นเป็นเกมแรกเนาะ แล้วมาทินด้าครับตามมาติดๆครับแน่นอนว่ามาทินด้านี่ก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะสามารถ ปิดสกอร์ได้อย่างสวยงามครับสำหรับทางด้านของ support ของเขาไม่ว่าจะเป็น skill ultimate เนาะที่สามารถบินรอบตัวเข้าไปล้วงใน ระยะที่ roam ตัวอื่นไม่สามารถทำได้นั่นเองครับ ครับผมก็ ยังอยู่ในช่วงการ pick ban ในรอบที่3ในตัวที่3ทางด้านของฝั่งซีเรียสครับโดย กาญจนบุรีครับ
มาทิวมาครับมาทิวกับ อีฟนะครับคู่กันแล้วครับลาเซลลอส เกมนี้ได้เห็นลาเซลลอส assassin บ้างครับเล่น ในแผนป่า fighter ไม่ค่อย work เท่าไหร่ในฝั่งกาญจนบุรีวันนี้ได้ปรับเปลี่ยนเป็น assassin บ้างแล้วฟราซ่ามาอีกแล้วครับฟราซ่าตัว
ครับ
poke damage ในฝั่งของกาญจนบุรี
โอ้โห ฟลาซ่าครับแล้วแน่นอนครับว่าแลนสลัดออกครับ หลุดมาครับต้องเล่นกันซะหน่อยครับ สำหรับทางด้านของฝั่งกาญจนบุรีสปอร์ตครับต้องมาแก้เกมกันสักเล็กน้อยครับ
นี่ครับ ตัดเอสเรนด้ามาแล้วก็ปราเซียครับโอ้โหปราเซียนี่ตัดฮิวนะ เป็นอีกหนึ่งตัวที่หลุดไม่ได้เหมือนกันการแบนปราเซียเนี่ยก็น่าจะกังวลในส่วนของการเอามานะครับตัดในส่วนของอลิสหรือเปล่าเพราะอลิสเองเนี่ยถ้าดูจากการดับตรงนี้เนี่ยอลิสเนี่ยถูกแบนไปแล้วด้วยคือพยายามที่จะตัดตัวที่
<laughs> ครับ
ตัดฮิวแล้วก็เป็นป่าที่เป็นป่าแท้งนะครับที่ฟาร์มได้รวดเร็วแล้วก็มีแผงใน
ครับ
team fight เพราะในฝั่งของไนท์ทรายไม่เปิด jungle เลย jungle ก็ไม่แน่เหมือนกันไฮยาบุสะหลังจากที่โดนแบนออกไปก็ยังมีในส่วนของแฟนนีอิโชคอจะจับแฟนนีมาไหมถ้าแฟนนีมาเนี่ยฟราซ่าจะเล่นยากมากๆครับ
ครับ โอ้โหครับ แต่แน่นอนว่า อาร์ลอดนั้นถูกตัดไปครับโดยทีมไนท์ไทครับ แน่นอนครับว่าเป็น หนึ่งตัว EXP ที่ค่อนข้างที่จะ ทั้งแข็งทั้งมี CC ทั้ง damage ค่อนข้างที่จะแรงพอสมควรครับทางด้านของอาร์ลอดครับในเรื่องของต้นเกมแล้วกันนะครับในการชนเลนใน ไม่ว่าจะเป็นการ 2-1 3-1 ครับก็พี่แกก็จะสามารถเอาตัวรอดออกมาได้อย่างสบายๆครับ
Magic is my life. Your team is picking.
แน่นอนครับฮาริดครับได้ถูกเลือกมาครับ โดยกาญจนบุรีสปอร์ตครับ อ้าวเลยครับผม Is your call ครับแน่นอนครับว่า นี่อาจจะเป็น ปรากฏการณ์ครั้งใหม่หรือเปล่าครับที่จะได้เห็นด้านของแฟนนีครับที่เอามา jungle lane ครับ โอ้ครับแต่ยังไม่ล็อกครับ
แฟนนีจอยครับแต่ถ้าดับแบบนี้เนี่ย จอยกับแฟนนีผมมองว่าแฟนนีก็น่าจะดีกว่านะเพราะแฟนนีเนี่ยเล่นกับฟาซ่าได้เข้าถึงได้ครับแต่ถ้าเป็นจอยอาจจะโดนครับ แต่ก็ไม่เป็นอะไรครับในการด้ามาแบบนี้ก็ยูดี้ skill play ครับแล้วมอสโคปตัวสุดท้ายครับของไนท์ทรายครับ
อื้อฮือ
เอาการจนบุรีก็เปิด damage ต้นเกมอย่างฮาริสครับได้เล่นบ้างครับ damage ก็นี่หนักพอสมควรเนี่ยฟาซ่ายืนโป๊กแต่ฟาซ่าอาจจะต้องระวังครับเพราะว่ามีในส่วนของจอยครับที่จะเข้าไปป่วนต้นเกมฮาริสจะประทะกับมอสโคฟเบฟคีฟต้องทำให้ดีทำให้ไวครับในเกมนี้กาญจนบุรีถ้าอยากกลับมาใส่แบบสุดๆไปเลยกาญจนบุรีเอาคอมเมนต์มาการยังอยู่ไหมการคอมเมนต์อยากเห็นคอมเมนต์นะวัยรุ่นกาญจนบุรีมากเนี่ยตอนนี้ต้องเชียร์กันแล้วก็คอมเมนต์วัยรุ่น
อืมครับ อืมครับ
NT นะหรือ Night Try ยังอยู่ไหมเนี่ยยังอยู่นี่โอ้โหสาวๆเต็มไปหมดเนี่ยหน้าไลฟ์วันนี้สนุกสนานกันเลย
อืมครับ อาครับ อ้าวราปูราปูครับโอ้โฮต้องบอกเลยว่า ตัวละครนี้นี่ เอาลงยากพอสมควรครับสำหรับทางด้านของราปูราปูครับที่
เห็น2 ทีมนี้เล่นแล้วเนี่ย
เจอใน rank ก็ป่นอยู่แล้ว
เห็น2ทีมนี้เล่นแล้วผมนี่จะเป็นลมจริงแบบโอ้โหแบบต้องใช้ยาด
เออครับ <chuckles> ทำไมครับ <chuckles>
มเลยนะครับเพราะว่า
เออครับ
มันตื่นเต้นมากมันเดือดมากนะฮะโอ้โห
โอ้โฮ
สุดมันนะ
อืม
กำลังเม้มเลยกำลังนั่งดูการแข่งขันนะก็ตื่นเต้นเลยนะครับในเกมนี้เอ้าน่าไลค์คอมเมนต์กันเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์โอ้โหลุยกันไปครับในเกมการเจอกันของกาญจนบุรีและไนท์ทรายโอ้โห
เออครับ โอ้โฮ โอ้โฮต้องบอกเลยว่ามาตึงครับ
ดามาฮีโร่เดือดมาก
อืมแน่นอนครับว่ากาญจนบุรีต้องเสียไม่ได้
เม้มแล้วเม้มแล้วกาญจนบุรีเม้มแล้ว
เออต้องเสียไม่ได้ครับสำหรับเมืองกาญแล้วก็บอกเลยว่าโอกาสนี้ก็อย่าปล่อยให้หลุดมือสำหรับทางด้านของทีม Night Try ครับสองคนนี้ใครจะชนะหรือใครจะ แพ้ก็มาดูกันต่อไปครับ
หนึ่งทีมเพื่อได้รับชัยชนะนะที่จะเข้าสู่
อืมครับ
รอบต่อไปครับแล้วก็เกมนี้เนี่ยถ้า NT ชนะคือไปเพย์ออฟไปออฟไลน์เลย
ครับ
ไปแข่งออฟไลน์ที่
อืมครับ
Sripatum
อืมก็ต้องบอกเลยว่า Offline นี่ค่อนข้างที่จะมันมากๆครับถ้าเพราะว่า Offline เนี่ย มีทางในฝั่งของทางด้านของกิจกรรมมางาน Offline รวมถึงแชมเปียนของเราที่ตำแหน่งที่ยังตอนนี้ยังไม่มีคนมาครองก็ต้องแบบ คว้าชัยกันหน่อยนะครับผมเอาแล้วตอนนี้ครับผมมีการป่วนครับโดยยูเรนัสของเราครับแล้วตามด้วยเอสเมรันดาเอ๊ยมาทิลด้าครับต่อไปครับโอ้ยังคงต่อเนื่องครับกิจโอต้องถอยมาก่อนครับเพราะว่าทางด้านของ Kalea ของเขานี่ถ้ายังไม่มี skill 2หรือ skill 1ครับยังไม่เวล2นั่นเองครับเราสามารถตีแบบดูดเลือดไม่ได้นั่นเองครับจึงต้อง เล่น safe สักนิดหนึ่งครับ
ยูเรนัสนี่ ตัด wave ได้ลึกมากๆครับแล้วป่วนเลยครับโอ้โหยูนัสเล่นป่วนจัดครับแคนตี้นารุ ตรงกลางลิงก์
อืมครับ
มีอีฟครับที่เคลียร์ wave ในเลนกลางครับฟราซ่าเจ็บหนักยังไม่ได้เลเวลครับตอนนี้อีฟเนี่ยเลเวล2ครับฟราซ่าต้องรีบเก็บ creep แล้วครับโอ้ข้างล่างครับสันไฟเดย์ไนท์
โอ้
คือเลนชนกับ มอสโคครับก็มีมาทิวคอยมาเลี้ยงได้ตลอดครับ
โอ้โฮครับเอาตึงครับ และแน่นอนครับ Moskov ที่เลือกมานี่ผมคิดว่า Night Tide น่าจะเป็น step ในการ gank ไวครับเพราะว่า skill ของ ulti ของ Moskov นี่บอกเลยว่า ถ้าเกิดหลบไม่ดีครับผมก็อาจจะ มีต้องเสียวกันหน่อยครับผมเพราะว่า Moskov นั้นเติมไวมากๆครับจังหวะนี้ยูเรนัสเอาให้สุดครับแน่นอนครับว่ามีการป่วนกันเล็กน้อยครับแล้วไม่พลาดเหมือนกันแล้ว flicker ออกมาก่อนครับแฟลชออกมาพยายามที่จะเอาตัวรอดแหละครับผมแล้วก็ไม่รอดจากทางด้านของลาปูครับที่ดักรอไว้อยู่ครับ โอ้โฮเปิดประเดิมได้ดีครับสำหรับทางด้านของกาญจนบุรีสปอร์ตครับแล้วมีทางด้านของจอยครับที่เข้ามาแซมครับเอาต้องกระโดดออกแล้วครับทางด้านกิจโนตครับ
โอ้
อืม
ให้ทรายครับ กาญจนบุรีอีสปอร์ต เลือกที่จะมาเล่นในบริเวณเต่าโอ้แต่น็อกโซครับเลเวล3 ครับเล่นเต่าแล้วครับต้องการเลเวล4ตรงเต่าหรือเปล่าถ้าดูจากการเดินเกมตรงนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องดีแน่นอนครับเพราะจอยเลเวล5ครับโอ้โหปาเลือกจะเล่นเต่าเร็วเกินไปครับรีบเคลียร์เต่าได้แต่ดู
โอ้โฮ โอ๊ย อื้อฮือ
damage จังหวะ2ครับมาแล้วครับอิเล็กทริกฟิตได้ damage ใส่ในส่วนของกาญจนบุรี
โอ้
Is your call ครับไป
โอ้โฮ
เก็บ ผู้เล่นของกาญจนบุรีไปได้
โอ้โฮ
โอ
เอาแล้วไงครับผม
้
โอ้โฮก็เอาคืนสิครับทางด้านของจอยครับตอนนี้ก็ไล่อย่างต่อเนื่องครับทางด้านของยูเรนัสครับแล้วยิ่งมีมาทิลด้าติดตามมาอยู่ครับบอกเลยว่า เอาลงยากเหมือนกันครับมีทางด้านของโล่ครับและในส่วนของทางด้านของมาทิลด้าที่สามารถพาเพื่อนหนีได้เหมือนกันครับ อืม
ครับ หัวใจเข้ามาครับรอเซเวอริส
แน่นอนครับว่ากดครับ อืมครับ
เจอกับแคตตี้นารุโอ้โหเก็บฟอร์สเลนไม่ให้เลยครับนี่ครับแล้วเปิด Red of Fighter ใส่สุดกับยูเรนัสครับมีคอนซีเล็กชั่น
โอ้โฮ เอาตึง
ตัวเองก็เด้งเลือดเรื่อยๆครับยูเรนัส
โอ้โฮครับ แหมก็ต้องบอกเลยว่า หาคนเล่นยากจริงครับสำหรับทางด้านของยูเรนัสก็ นานๆทีจะเห็นครับแต่ก็โหดพอสมควรครับแล้วเรียบร้อยซีเรียสเก็บไปก่อนครับโอ้โฮบอสโซบาซินด้าครับโดนเก็บไปก่อนทางด้านของฝั่งกาญจนบุรีครับขึ้นนำไปก่อนครับ3สกอร์ต่อ1ครับ โอ้โฮ เอาแล้วไงครับผมทางด้านของจอยก็ต้องพยายามอย่างหนักครับเพราะว่าตอนนี้มีแค่ทางด้านของอีฟกับจอยแล้วนะครับต้องกันบ้านแหละครับจอยพยายามที่จะสไลด์มาอย่างงี้มาโดน ulti แต่โดนขัดมาก่อนเปิด ulti ได้ครับแต่โดนซึนามิสแลมเหมือนจะเอาตัวรอดกลับมาอยู่ครับโอ้โฮครับจะมี skill ทางด้านของ ultimate ไว้ที่ยังสามารถดูดเลือดคืนให้กับเขาได้ครับทางด้านของจอย อื้อฮือครับ
เดิน
แต่เกมหนักมากครับ
เครื่องกันอย่างรวดเร็ว การเงินเนี่ยในฝั่งของการรีได้เปรียบครับโอ้ลานเซลอสเคลียร์คีฟในเลนกลางก็มี มอสโคฟครับ มาเก็บ wave ครับเพื่อความรวดเร็วในการฟาร์มก็ส่วนด้านล่างเนี่ยอาริสชิวๆไปไม่แน่เหมือนกันนะเกมที่3อาจจะมีก็ได้ครับเพราะกาญจนบุรีฮึดสู้มากๆครับ
โอ้โฮเอาตึงครับกิจโน้ตก็พยายามโซนครับ โอ้โฮแต่ก็ แม่ก็ต้องบอกว่าทางด้านของทีมไนท์ไทก็คืนสภาพไวเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะทางฝั่งบาติสต้าที่เดินโซนไวครับแล้วโดยยูเรนัสเนี่ยก็โซนเหมือนแท้งคนที่2เลยแหละครับต้องมีการเปิดหลอดเกิดขึ้นครับทางด้านของไอโยคอครับ แน่นอนครับว่าต้องปล่อยไปก่อนครับเพราะว่าทีมไม่พร้อมจริงครับคาเรอาจะฝืนหรือเปล่าครับ อย่างงี้ครับเหมือนจะไม่ฝืนครับอ้าวแล้วไหลมาอ้าวเกือบตายเหมือนกันครับทางด้านของคาเรอาอ้าวแล้วปั๊บแดงอย่างงี้ครับแน่นอนครับว่าลาเซลอสภาระหน้าที่ก็ต้องตกไปอยู่กับป่าแล้วครับ
อุ้ย
ครับลาปูยังหยั่งเชิงอยู่ยังไม่ตัดสินใจเข้าแล้วเรียบร้อยครับตัดสินใจเข้าไฟต์จนได้ครับ โอ้แต่ damage ไม่พอจริงครับมารินด้าพาเพื่อนหนีออกมาก่อนครับจอยก็มารับอีกเช่นเคยครับ โอ้ยังรอดอยู่นะทางด้านของฝั่งเอ็นไนท์ทายครับ
เคลียร์รีโบออกไปครับในฝั่งของ Entry แล้วไล่กดใส่คาริอาต้องกระโดด หลบทันทีครับไม่งั้นโดน NT เคลียร์แน่ครับโรมิง การเจ้าดีเกมนี้มีความหวังครับเอาแล้วสตันใส่ครับโอ้จะเล่นกับฮาริสด้านล่างมากันแล้วครับ4คนกาญจนบุรีก็เดินเกมชนเหมือนกันครับตรงกลางเคลียร์
โอ้
wave ได้ลาซิลอส ตอนนี้มี ผู้เล่นของกาญจนบุรีเนี่ยพยายามที่จะ ทำ wave นะครับแล้วก็มากดดันในเลนล่างครับก็ไม่แน่เหมือนกันครับถ้าปิดเกมได้น่าสนใจครับเราแล้วปา
ครับ
spear ไม่โดนด้วยครับปา spear เช็คปาเข้าไปโดนครับอิเล็กทริกพิมิของจอย damage มาคาริอาจ่ายซื้อมิสแลมโดนโอกาโซครับไป
โอ้โฮ อืม โอ้โฮ โอ้ โอ้โฮ
ได้ในฝั่งของกาญจนบุรีแล้วเสียให้กับปราซาถึง2ลึกเกินไปครับได้ทราย
โอ้โฮครับ โอ้แต่ก็ต้องขอชื่นชมทางด้านของ KRA เนาะเมื่อกี้ยังสามารถสึนามิสแลมกลับมาให้ได้อยู่ครับถึงแม้จะตัวเองจะเสียไปครับแต่ก็ยังแลกกลับมาครับและนี่ครับมีประเด็นกันเลนกลางทางด้านของลาเซลอสและอีฟครับยูเรนัสยังพอโซนให้ได้อยู่ครับแล้ว damage แรงจัดๆเลยครับโอ้โฮก็ต้องหนีแหละครับ โอ้มีราปูราปูถึงกับต้องรีบเข้ามาช่วยกันเลยทีเดียวครับ
เชียร์ฝั่งไหนใจก็เจ็บนะกองเชียร์บอกนะครับโอ้โห
<chuckles> ครับ
เอาจะ
<chuckles> เออ
โบสามไหมไม่แน่นะเพราะว่าดูจากการเล่นเกมของกาญจนบุรีเนี่ยปรับเปลี่ยนการเดินเกมแปลกไปด้วยพร้อมกับฮีโร่ที่ draft มาในเกมนี้เนี่ย
ครับ
รู้สึกว่ามี impact มากครับในเกม gank แต่ละช็อตของกาญจนบุรีครับส่วนในไทยตอนนี้ยังไม่มีโอกาสที่จะได้เดินเกมแล้วก็ปิด damage ได้เลยครับในการเข้าไป gank ด้านล่างก็พลาดครับเข้าไปลึกเกินครับก็ต้องใจเย็นกว่านี้ครับนายทราย
โอ้โฮครับแต่ตอนนี้ครับก็ กิโตครับกินโน้ตของเราครับก็กระโดดสวนเลยแหละครับทางด้านของอีฟครับแต่ก็อ้าวเหมือนจะตกอยู่ทางด้านของสถานการณ์ของคุณทัวร์ครับทางด้านของอีฟครับโอ้อยู่ในวงไฟแต่ก็ไม่เป็นผลครับเพราะตัวเขาค่อนข้างหนาพอสมควรครับแล้วเรียบร้อยครับบอลโชบอย่างงี้เก็บต่อหลอดไปได้พยายามที่เข้ามาครับผมกินโน้ตครับพยายามที่จะดูดเลือดให้เพื่อนแล้วเข้ามาตามด้วยราปูราปูครับอ้าวครับจอยเข้ามาอัลติอย่างงี้ครับก็สวยสิครับ
เฮ้ย จอย
ถึงกับต้องพลิกเข้าอ้าวครับพลิกไปทางตันครับพยายามที่จะซึนามิสแลมออกมาแต่ก็บอกเลยว่าไม่รอดครับโดนทางด้านของยูเรนัสกลับมาแล้วยังไงเอ่ยครับต้องหนีแหละครับทางด้านของ
ยังไง เออ
สแตนสล็อตครับแต่ก็อย่าลืมครับมีดักอยู่1คนนะอ้าวแล้วเข้ามาแซบครับเรียบร้อยครับต้องถอยก่อนเลยครับ แหมแยกย้ายกันสักพักหนึ่งครับ
การเงินก็ไนท์ทรายเด้งขึ้นมานำครับโอ้โห score kill ห่าง2 kill ครับแต่การเงินไนท์ทรายเริ่มกลับมาแล้วครับ เอาฝั่งของกาญจนบุรีจะไปต่อไหมจะไปไหมศรีปทุมต้องชนะครับถ้าจะไปศรีปทุมเกมนี้ต้องชนะก่อนต่อลมหายใจกาญจนบุรี
อุ้ย
แล้วโดนเปิดจากเอนทรีขอสะท้อนมาแล้วครับอาริสเอาเปิดฟราเทอร์แอสไซไล่โอกาโซ
ออกมาแล้ว
นี่ครับยังเคลียร์ได้ดีอยู่ครับบอสโคป
โอ้โห ก็ต้องบอกเลยว่าตอนนี้ครับเป็นการโซนที่มาร์ติน่านี่ถึงตัวละครจะไม่ค่อยหนามากครับแต่ต้องยอมรับว่า mobility ของเขานี่ค่อนข้างสูงแล้วก็บอกเลยว่าป่วนพอสมควรเลย ครับต้องเดินโซนกันระยะยาวแล้วครับทางด้านของกิจโน้ตครับต้องเดินต่ำกันสักเล็กน้อยครับแม้น้ำบอกเลยว่าอาจจะแตะยากสักนิดหนึ่งครับ เพราะว่าไนท์ทรายเขาคุมโซนครับเจ้าถิ่นครับ อืมครับโอ้โฮแล้วเดินไล่กวาดมาอย่างงี้ครับ
ตอนนี้เกมที่ ใช่ครับแล้วดูครับการกดดันตรงนี้เนี่ยมันเป็นความกดดันที่ค่อนข้างตึงเครียดนะในฝั่งของกาญจนบุรีครับโอ้แล้วปัดตัดสินใจเปิดไฟเล่นครับด้านล่างจะเอาคาริอาให้ได้ครับ
โอ้โฮ
damage ไม่น่าจะพอครับบราซ่าจ่าย clear wave ได้ tower ด้านล่างยังดีอยู่แต่ลาปูไปเล่นคนเดียวครับโอ้แล้วเจอแรนชาเกอร์ไม่โดนครับลิงดึงเพื่อนออกมา
อ้าว โอ้โฮ โอ้แมตช์นี้ต้องบอกเลยว่าโคตรมันมากๆครับผมบอกเลยว่ามันจัดๆครับเอาแล้วจอยอย่างงี้ครับผมป้อมพี่ก็ไม่สนจะได้ป้อมหรือเปล่าครับเอาดูทางด้านของมอสโกครับซีเรียสโดนปิดฉากครับโอ้โฮครับแต่ไม่รอดครับตัวมอสโกครับแล้วโดน Slam กลับคืนไปได้ครับแต่อ้าวยังครับจะมีทางด้านในส่วนแฟลชเนาะจ่ายแฟลชออกมาก่อนครับมอสโกครับความรู้สึกไวจริงๆครับ
โดน นี่ครับ โดน เกมกดดันครับในฝั่งของ ไนท์ทรายครับกาญจนบุรีเงินนำไป 2,000 โอ้สถานการณ์ตึงเครียดมากๆนะครับในเกมนี้
ครับเอาแล้วมีการไหลมากันเกิดขึ้นครับทางด้านของแลซารอสครับเหมือนจะมีการแย็บเข้ามา เอาแล้วบอกเลยว่ายูเรนัสบอก damage แรงๆครับแล้วถึกด้วยครับเมนมาทิก้าโดนลาปูเก็บไปเอาแล้วเหมือนจะโดน skill CC ด้วยนะแต่ทำมอสโกเมื่อกี้ครับ โอ้โหแล้วบอกเลยแต่ต้องก็เอาตัวรอดก่อนนะครับตอนนี้ครับหลอดเลยหลอดเลยไม่สนกันแล้วครับต้องเอาตัวรอดกันก่อนทางด้านของทีม ไนท์ทรายครับเอาแล้วเหมือนจะโลเหมือนกันครับพยายามที่จะต้องโต้รอดแล้วครับทางด้านของกิจโนนครับแล้วแน่นอนครับว่ามอสโซกลับมาอย่างนี้ครับหลอยหลังครับ โอ้โหไปการเติมเรียนที่ค่อนข้างสวยครับแต่ก็ไม่ไหวครับโดนราปูเก็บไปครับตรงหน้าที่ช่วงต่อต้องรับโดยยูเรนัสเพียงคนเดียวครับโอ้โหครับแล้วตอนนี้พยายามที่จะยื้อครับไม่รู้จะได้หรือเปล่าครับ แต่ต้องขอชื่นชมแล้วยูเรนัสแล้วก็มอสโกเมื่อกี้ครับถึงจะเข้ามาร่วมสวยครับแต่ก็ราปูครับ และแน่นอนครับราปูเมื่อกี้ครับค่อนข้างที่จะเคาน์เตอร์สวนครับเดินมาพอดีเป๊ะๆเลยอะ
ดีเดินลุยกันไม่พอในจังหวะสำคัญเองก็ตัว key man ถ้าโดนเปิดก่อนอาจจะอันตรายก็ได้ครับ แล้วด้านบนครับเรฟจะเข้าแคตตี้นารุเลือกที่จะไปกับฮาริสคัมแบ็กมี
โอ้โฮ
Wave Breaker ของคาริอาครับสองคนด้านบนอาเทน่าต้องออกมาแล้วครับ ด้านล่างลาปูครับโอ้เคลียร์ wave สู้กับบอสโคปแล้วหลอดเกิดครับตัวนี้ หลอดสำคัญมากๆครับการเงินสูสีครับมีโอกาส
อื้อฮือ
3 เกมนะถ้าดูจากการเดินเกมแบบนี้ ไม่แน่เหมือนกัน NT จะไปศรีปทุมเลยไหมเกมนี้ต้องลุ้นกัน
บอกเป็นการเดินเกมที่เฉียบขาดครับของทางด้านของมาทินดารวมถึงยูเรนัสครับที่แน่นอนครับว่าเหมือนเป็นตาที่2ให้กับมาทินดากันเลยทีเดียวครับที่แน่นอนว่าอาจจะไม่หนักของทางด้านของโรมมิ่งจนเกินไปครับ เอาแล้วเดินพลาดไปอย่างเงี้ยมาทินดาต้องหนีแหละครับ
โอ้โหแล้วไปเปิด
โอ้โฮครับพยายามจะไหลมาทางด้านของ Lancelot แต่ไม่ได้ครับมาทินดาเร็วครับโอ้โฮ
เมื่อเกมนี้เหมือนว่าเห็นฟาซ่ากับลาปูเนี่ยมีแพ็กมากขึ้นนะในเกมนี้ เดี๋ยวเปิดเรียวเวอร์โอ้โหแล้วโดน cancel ไปครับสเปรย์เรียชั่นของมอสโคปมาแต่มอสบอกขอยาวๆครับ
โอ้โฮ
โดนเคลียร์ tower ไปแล้วสวิปมาเคลียร์เสร็จเริ่มที่มาเติมไฟ โดน damage จากในฝั่งของฟาซ่าหายเลยครับ โอ้โหฮาริคัมแบ็กไปโดนครับอ้าวตัวโลไม่อยู่โดนเบรดออฟไฟเตอร์และชักเกอร์ของลาปูแกนตินารุไล่ไขใส่คาริอาครับโอ้โหโดน
อุ๊ย อื้อฮือ โอ้โฮ
damage หนักพอสมควรแล้วบอสโคไปปาได้ลาเซลอสเอาเพเกินไปเสียด็อกโซ
อ้าว โอ้โฮ เอาจัดครับทางด้านของ Moskov ของทางด้านของ NT ครับแล้วโดนสึนามิสแลมอย่างงี้ก็บอกเลยว่ารอดยากแต่ก็ยังห้อยสอยติดหอยตามโดยซีเรียสครับ
โอ้โหเวอร์จัด
ครับพยายามที่จะ1-1กันแล้วครับระหว่างลาปูกับบอสโซเมื่อกี้ครับจะรอดหรือเปล่าครับอ้าวครับยังรอดครับแล้วจอยได้มาปิดฉากครับแล้วเรียบร้อยครับโอ้โฮครับ
บอสโคบ โอ้โหมอส
เอาตัวรอดอย่างตึงครับการยืน position นี่คือบอกเลยว่าเป็น Goren ที่ หา position ในการยืนยิงที่ค่อนข้างดีพอสมควรเลยครับผม
ปีมากครับมอสโคฟครับโอ้โหการตีเมื่อสักครู่นี้ของมอสโคฟ สิ่งสำคัญเลยครับลาเซลอสคือจะเข้าไปล้วงแหละครับแต่ว่าโอ้โห step ของโอกาโซนี่คือดีมากครับ
อืมใช่ครับ โอ้โฮครับ เอาละครับผมมีการ เคลียร์เลนล่างเกิดขึ้นโดยยูเรนัสแหละครับ ต้องมาดูกันแหละครับว่า กาญจนบุรีสปอร์ตจะมีไม้เด็ดหรือไม้ตายอะไรที่จะสามารถทำให้เขากลับมาชนะในแมตช์หรือการชนะในไฟต์นี้ผมจากหลังที่โดนคุมแม่น้ำมานานครับต้องมารอดูทางด้านของ Kalea เลยครับผมว่าจะจับทางด้านของ ตัวอะไรเพราะว่าตอนนี้ผมมองว่า Kalea เนี่ยเป็นตัวที่ ถ้าจับได้1คนแล้วเอาให้เพื่อนรุมครับแต่ตอนนี้พักไว้ก่อนครับฟาซ่าโดนจัดไปก่อนโดยจอยครับแล้วตามติดๆหรือเปล่าครับโอ้โฮฮาริดต้องถอยแหละครับเพราะโดนทางด้านของจอยซิ่งจัดครับเอาเรียบร้อยต่อไปที่โอ้ยูเรนัสครับโอ้ยเป็นอาเทนาครับเอาเสียบอลโฉมไล่สุดครับโอ้จัดการตัวล้วงอย่างโอ้โฮแลนสล็อตยังไม่รอดเลยครับโอ้โฮกินโดนพยายามจะยื้อครับแต่ก็อึดอยู่ครับยังอึดใจเดียวครับเหลือทางด้านของต่อตัวผู้เล่นด้วยกันครับระหว่างลาปูกับคาเรอาครับ
โอ้โหมอส ยังไง เวอร์ โอ้โห solo queue โอ้โหบอลโค้งครับหลอยบ้างแล้วครับตอนนี้กาญจนบุรีต้องการได้ครับ แล้วเข้าไปโดน damage ในฝั่งของนายทรายนายทรายจะปิดเกมมาครับไม่ไหวกับลิงครับเป็นในส่วนของนายทรายที่จะปิดเกมนี้แล้วชัยชนะเป็นของนายทรายได้ไปศรีปทุมครับ